นี่คันแรกติด คันแรกติดไปแล้ว เกือบครึ่งล้อ ผมมาดัน ติดอีก อันนี้ก็ครึ่งล้อ ดูนะครับ เอาขึ้นจังไดเลยบัดนี้เนาะ โอเค มารอติดตามรับชมว่าจะเอาขึ้นยังไงกัน ทั้งสองคันเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะล่ามโซ่ตรงนี้นะ เราก็จะใช้รถอีกคันหนึ่งดันนะ ดึงไหม โอเคครับ หลังจากดึงคันของผมขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะไปดึงคันข้างๆนะครับ เพราะว่าคันข้างๆมันลึกจมลึกมากเลยนะครับ ก็ต้องใช้สามคันนะครับ ติดตามชมกันเลยครับ โอเคครับ ขึ้นได้แล้วนะครับ ปรบมือ